สวัสดีครับสามารถคาร์เซ็นเตอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการตรวจเช็คความพร้อมของรถ โตโยต้า วีโก้ ป้ายทะเบียนกยแปดเก้าหกสามสุราษฎร์ธานี ลูกค้าอยู่สถานพินิจ จองไว้เมื่อวานก็เบื้องต้นเช็คผ้าเบรกนะครับรถหกหมื่นโลหกหมื่นโลตามระยะก็ต้องเช็คผ้าเบรกกันแล้วครับแล้วก็รอผ้าเบรกล่าง เบรกแล้วลึกแปลว่าผ้าเบรกมีเดี๋ยวเราทำการตั้งเบรกครับ ผ้าเบรกเลือสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถอดแนบออกลูกค้าประสงค์ให้ถอดแนบตัวหลังนี้ออกนะครับก็เดี๋ยวถอดแนบออกไปแผ่นหนึง นะครับนี่สภาพโดยรวม นะครับเป็นตัว โตโยต้า ที อาร์ ดี นะครับนะ อันนี้แนะนำลูกค้าโดยน้องยอด นะครับก็ขอบคุณน้องยอดด้วยที่แนะนำลูกค้ามาที่เรา ลูกค้าเองก็ได้รถช่วยๆได้รับการ ดูแลรถอย่างดีจากเราไปนะครับนะ ลูกค้าก็กลอง หน้ากลองล่างก็ไม่มีปัญหาส่วนรถคันนี้มีลูกค้าไปเกือบสามหมื่นบาทนะครับ หกหมื่นกิโลช่วยเดิมนะครับไม่มี อุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นมีเก็บซี่นิดนึงตรงคิวล้อล่างข้างซ้าย นะครับคิวล้อล่างข้างซ้ายเก็บซี่นิดนึง แล้วก็ ใต้ คิวล้อล่างข้างซ้ายนะครับเก็บซี่นิดนึงนะครับบริเวณนี้ ในบริเวณนี้เก็บซี่นิดนึงบริเวณนี้มีการเก็บซี่นิดนึงครับนะเก็บซี่ก็โดยอู่มาตรฐานของเราเองห้องออฟซี่เรียบร้อยนะครับนะ นี่ก็กำลังข้อเช็คความเบรกล่างข้างซ้ายอยู่ นะครับนะอ่า เดี๋ยวผม จัดการให้อ่ะ อ่ะทานอตเข้าไปนะครับนี่โดยรวมของรถเป็นแบบนี้นะครับอ่ะใต้ทอง ถอดแนบแผ่นหลังเอาแผ่นเดี๋ยวเราแนบแผ่นหลังเอาแผ่นแนบแผ่นนี้เดียวเอาแผ่นแผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นเดียวแผ่นแผ่นหูหวายนะครับนะโดยรวม ถอดผ้าเบรกนะครับ อ่านี่วิธีการถอดผ้าเบรก ถอดจานกรอบเบรกมีจะถอดผ้าเบรกอ่ะดึงเอาดู นะครับทางซ้ายผ้าเบรกเลื่อนมาเลื่อนหน่อยนะครับ อ่า ก็เหมือนกันอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลมเป่าทำความสะอาดได้หมดแล้วก็ตั้งเบรกขึ้นมาตั้งในคัดจานได้หมด นะครับนะนี่โดยรวมเอาเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูใต้ท้องกันใส่ safety ลิฟต์เลย นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานหนักค่ายออนไลน์ ทุกคน แนะนำลูกค้าได้ครับไม่ผิดหวัง ทำให้อย่างดีดูแลให้อย่างดีให้ลูกค้าสบายใจให้คนแนะนำสบายใจ ให้มั่นใจว่าลูกค้าได้รถที่ดีจากเราแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูใต้ท้อง ตัวต่อไปกัน นะครับคันนี้เราหกหมื่นโลก็คงไม่มีได้มาใหม่ นะครับความสวยงามของรถหกหมื่นโลก็คงไม่มีได้มาใหม่ นะครับนะในตรงใต้ท้อง โดยรวมเนี่ยครับออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ ที อาร์ ดี ใต้ทองใต้ทองความสวยงามไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะรถมันหกหมื่นกิโลเอง นะครับนะตามนี้ไม่มีรถไม่มีซึมอยู่แล้ว นะครับมั่นใจได้ นี่คือ มาตรฐานการบริการของเราก่อนที่จะส่งมอบรถลูกค้าทุกคันนะครับ นะครับนะก่อนส่งมอบรถลูกค้าทุกคัน เราจะทำให้ลูกค้าเห็นหมดทุกคันตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา เมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้แหละครับแต่เราไม่ได้ทำเป็นวิดีโอ เผยแผ่สู่สาธารณะ เอาตัวแรกมาชิดจานแรกก่อน เราทำ ในอู่ นะครับแต่มาตอนนี้ปีนี้เราทำที่ข้างนอกเลยนะครับ ก็ใครมีแนะนำลูกค้า เข้ามามีการแนะนำตาม ตามระดับของรถตามระดับของงานนะครับตาม ระดับของ เงินดาวลูกค้านะครับนะเราจะไม่เน้นคำว่าฟรีดาวนะครับที่เราไม่เน้นคำว่าฟรีดาว นะครับนะใครมีลูกค้าก็เชิญแนะนำกันเข้ามาได้ครับผม ก็ ตรงนี้ก็จะคราวนี้เดี๋ยวทำเบรกเซ็ตถอดแนบเซ็ตก็เลือกรายการขั้นตอนเปลี่ยนท่าน้ำมันเครื่องเช็คน้ำเกียร์เฟืองท้ายนะครับตามสเปคเหมือนเดิม นะครับนะโอเคได้ขอบคุณมากครับ ฝาก น้องยอดส่งตัวนี้ให้ลูกค้าดูด้วยครับเพื่อความ สบายใจเพื่อความมั่นใจในการ ใช้รถขับขี่หลังจากที่เขาซื้อรถจากเราไปแล้วไม่ต้องเอาไปให้ช่างตรงนู้นเลยตรงนี้ ชมว่ามันไอ้ได้ช่วยไม่ช่วยไอ้ได้เดิมไม่เดิมตรงนี้เสียไหมตรงนั้นดีไหมนะครับเราทำมาให้เห็นกันจ้าๆนะครับขอบคุณมากครับ